อาจารย์ครับหลวงพ่อเล็กวัดหนองดินแดงนี่เป็นความเป็นมาอย่างไรครับอาจารย์
อาจารย์ไหวนิมนต์ตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นแรกๆเลย
โอ้
แล้วท่านก็ชมผมก็เรียกว่าเก่งท่านชม
อาจารย์ท่านหลวงพ่อเล็กนี่สายไหนครับอาจารย์
เหนียวอะเหนียวเหนียว
โอ้โห
พอเรียกในเหนียวแน่ๆสายสายนครปฐมนี่จะเป็นสายเหนียวซะส่วนมาก
ครับอาจารย์ อาจารย์ไปคุยกับท่านนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็สนุกดีไม่มีอะไรฮะท่านก็เมตตากันมา
โอ้ อาจารย์ไม่คิดจะขอวิชาท่านเหรออาจารย์
ไม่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 ค่อยนั่นมาเลือกไม่ไม่ค่อยขอใครไง
ครับอาจารย์ เอาอาจารย์ผมได้ข่าวว่าหลวงพ่อเล็กไปเอาพระกู่วัดไหนมาเหรอครับอาจารย์
วัดวังพระศักดิ์
ที่ไหนฮะ
ท่านบอกว่าท่านไปเจอท่านไปนั่งนั่งไปไปที่โลกท่านไปท่านเป็นนิมิตเห็น
ครับ
ท่านจะไปขุด
ครับผม
ไปขุดเนี่ยแล้วก็ไปสร้างวัดที่นั่นท่านบอกงี้มามาสร้างวัด
โอ้ ครับ
องค์ละร้อยสมัยนั้น
โอ้โหยุค
พระนางพญา
ยุคนั้นร้อยหนึ่งก็
แต่ว่าเอามาดูปลอมเอามาดูพระปลอม แต่ว่ายังไงก็หลวงพ่อเล็กเสกก็จบแค่นั้นเองคิดง่ายๆแค่นั้น
อาจารย์มั่นใจในในหลวงพ่อเล็กไม่ให้มั่นใจในพระใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่พระน่ะปลอมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเห็นวันแรกมันก็เห็นแล้วว่าพระปลอม
เอามาเป็นแสนองค์เลยเหรออาจารย์
ก็มาขุดทั้งกุ
ทั้งกูเลยฮะ
ได้ฮะ
โอ้โห
แต่ว่าหลวงพ่อเล็กท่านเก่งจริงนะก็เสกได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไรตรงนั้น
ครับอาจารย์ อาจารย์ครับพระเอ่อเวลาท่านนั่งนั่งเสกนานไหมฮะอาจารย์พ่อเล็ก
พ่อเล็กก็นั่งดีฮะนั่งดี
ดีใช่ไหมอาจารย์
มันก็ไม่เคยไปดูท่านนั่งตอนไหนหรอกเพราะว่ามันก็นั่งด้วยกันนี่แหละบางทีมันก็นั่งด้วยตลอด
อาจารย์เคยนั่งคู่กับท่านมาใช่ไหมเคย
ก็นั่งของว่าของ
ร่วมร่วมพิธี
ของอาจารย์ไหวก็มี ตอนอาจารย์ไหวสิ้นแล้วก็นิมนต์ท่านประจำ
โอ้
ก็ไม่ขาดจนท่านสิ้นอ่ะถึงจะไม่ได้นิมนต์ถึงถึงหายไป
วัดท่านวัดท่านก็อยู่ไกลจากวัดดอนยายหอมไหมอาจารย์
ไม่ไกลมากนะท่านอยู่ที่วัดท่านอยู่ริมถนน
ริมถนนแล้วฮะอาจารย์โอ้โหวัดหนองดินแดงพ่อเล็ก
ใช่ ก่อนจะถึงดอกโคกระเทียมนิดนึง
ครับผมสาธุครับสาธุครับ